วันนี้เรามาดูอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะมาดูการใส่รูปภาพใน Library ของเรากันนะครับ เบื้องต้นถ้ามีโมเดลแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาที่คุณสมบัตินะครับ คลิกที่ตู้นะครับ บันทึกไปที่ Cloud นะครับ เราก็ตั้งชื่อ Component ของ Cloud ของเราก่อนนะครับ ตั้งชื่อเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับ รุ่นเป็นรุ่นสมมุติเป็นรุ่น AA ละกัน 3A นะครับ ผมกดบันทึกเข้าไปนะครับ ผมก็จะมีโมเดลส่วนตัวขึ้นมานะครับ ชื่อตู้เสื้อผ้า AA นะครับ ทีนี้ขั้นต่อมาก็คือเราจะมาทำภาพ Preview กันนะครับ ผมก็ ขยับมานิดนึงนะครับ แบบนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ผมก็แคปหน้าจอเลยนะครับ ใช้โปรแกรม Snip Tool นะครับ New ขึ้นมานะครับ ผมก็ครอปหน้าจอนี้ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ Save As ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ใน Picture ผมตั้งชื่อว่าตู้เสื้อผ้า AA นี่นะ ใส่ A เข้าไป 3 ตัวนะครับ กด Save นะครับ ปุ๊บ นะครับ A 3 ตัวแล้ว ทีนี้กลับมาที่ในส่วนของ One Click ของเรานะครับ มาที่โมเดลส่วนตัวนะครับ ตู้เสื้อผ้า AA นะครับ แล้วก็เลือก Preview Image นะครับ ก็เลือกไฟล์ตู้ AA ของเราตรงนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะมีตัว Preview ของเราเกิดขึ้นมาละตรงนี้เองนะครับ ง่ายๆเลย โอเคครับ